ดวงดาวระยิบระยับ ท้องฟ้ายามค่ำคืนช่างงดงามนัก เตรียมพร้อมแล้วหรือยังคะสำหรับการเดินทางสู่ตำนานอันน่าทึ่ง ตำนานที่เล่าขานกันมายาวนานเกี่ยวกับพระจันทร์และดวงอาทิตย์ สองสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ส่องแสงสว่างไสวให้กับโลกของเรา มาร่วมเปิดประตูสู่ดินแดนแห่งจินตนาการไปพร้อมกันเลยนะคะ เตรียมใจให้พร้อมแล้วเราจะไปสัมผัสกับเรื่องราวสุดพิเศษนี้ไปด้วยกันค่ะ ตำนานพระจันทร์ลับขอบฟ้า เป็นนิทานพื้นเมืองอเมริกันโบราณที่เล่าขานกันมายาวนาน หลากหลายเผ่าพันธุ์นั้นมีตำนานเล่าขานแตกต่างกันออกไป แต่แก่นแท้ของเรื่องราวมักคล้ายคลึงกันดังนี้ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกใบนี้มีเพียงความมืดมิด พระอาทิตย์และพระจันทร์ยังไม่ถือกำเนิดขึ้น วันหนึ่ง หญิงสาวผู้ใจดีคนหนึ่งสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมาจากก้อนหินร้อนๆ แสงสว่างของดวงอาทิตย์สาดส่องไปทั่วโลก ผู้คนต่างดีใจและก็มีความสุขมาก ต่อมาหญิงสาวสร้างพระจันทร์ขึ้นมาจากเปลือกหอยทะเล แสงนวลของพระจันทร์นั้นส่องแสงสว่างในยามค่ำคืน ผู้คนต่างรู้สึกสงบและปลอดภัย พระจันทร์และดวงอาทิตย์กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขาผลัดเปลี่ยนกันส่องแสงสว่างให้กับโลก ทว่าพระจันทร์เริ่มรู้สึกอิจฉาในความสว่างไสวของดวงอาทิตย์ มันปรารถนาที่จะมีแสงสว่างเป็นของตัวเอง พระจันทร์จึงเริ่มวางแผนแย่งชิงพลังจากดวงอาทิตย์ คืนหนึ่ง พระจันทร์รอจนดวงอาทิตย์หลับไหล จากนั้นมันก็ค่อยๆลอบเข้าไปใกล้ ทันใดนั้นเอง พระจันทร์ก็คว้าเปลวไฟจากดวงอาทิตย์มาไว้ในอ้อมกอดได้ แสงสว่างจ้าของดวงอาทิตย์แผดเผาพระจันทร์จนร้อนระอุ ดวงอาทิตย์ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ มันโกรธแค้นพระจันทร์มาก จึงสาปให้พระจันทร์ลับขอบฟ้าไปตลอดกาล พระจันทร์ร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่คำสาปนั้นไม่อาจย้อนกลับมาได้ นับตั้งแต่นั้นมา พระจันทร์จึงต้องลับขอบฟ้าไปในตอนกลางวัน และกลับมาส่องแสงนวลในยามค่ำคืน ผู้คนต่างจดจำบทเรียนจากเรื่องราวนี้ ว่าความอิจฉาและโลภมากนำมาแต่ความทุกข์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมในตำนานบางเวอร์ชั่นดังนี้ ในบางตำนาน พระจันทร์นั้นไม่ได้พยายามขโมยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เลย แต่เป็นเพราะว่าเผลอไปเตะเปลวไฟจนได้รับบาดเจ็บ ดวงอาทิตย์โกรธจึงสาปให้พระจันทร์ลับขอบฟ้าไป บางตำนาน พระจันทร์และดวงอาทิตย์เป็นพี่น้องกัน พระจันทร์อิจฉาในความหล่อเหลาของดวงอาทิตย์ จึงพยายามทำร้ายดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์โกรธจึงสาปให้พระจันทร์ลับขอบฟ้าไป แล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าว่า พระจันทร์เป็นผู้หญิง ดวงอาทิตย์เป็นผู้ชาย พระจันทร์หลงรักดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ไม่สนใจ พระจันทร์จึงเสียใจ พยายามทำร้ายดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์โกรธจึงสาปให้พระจันทร์ลับขอบฟ้าไป ตำนานพระจันทร์ลับขอบฟ้า สอนให้เราเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับความอิจฉา ความโลภ และมิตรภาพ สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ที่มักโหยหาสิ่งที่ตนไม่มี และเตือนใจเราอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีนิทานที่น่ารักเกี่ยวกับพระจันทร์และพระอาทิตย์อีก นิทานเรื่องจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ มาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกใบนี้มีเพียงความมืดมิดปกคลุม พระจันทร์และดวงอาทิตย์เป็นสองผู้ทรงพลัง พวกเขาอาศัยอยู่บนโลกด้วยกันอย่างสันติ พระจันทร์ส่องแสงนุ่มนวลในยามค่ำคืน ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างไสวในยามกลางวัน ทั้งสองต่างมีความสำคัญต่อโลกใบนี้ มิตรภาพของพวกเขาแน่นแฟ้นมาก พวกเขาเล่นด้วยกัน แบ่งปันอาหาร และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระจันทร์ชอบฟังเรื่องราวการผจญภัยของดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน ดวงอาทิตย์ชอบฟังเพลงกล่อมเด็กของพระจันทร์ในตอนกลางคืน พวกเขาต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน โลกใบนี้จึงเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสุข แต่แล้วความอิจฉาก็คลืบคลานมา แม้จะมีมิตรภาพอันดีต่อกัน แต่ความรู้สึกอิจฉาก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพระจันทร์ มันเริ่มรู้สึกอิจฉาในความสว่างไสวของดวงอาทิตย์ ผู้คนยกย่องดวงอาทิตย์ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตบนโลก พระจันทร์รู้สึกน้อยใจว่าตัวเองไม่ได้รับการยกย่องเช่นเดียวกัน ความอิจฉาค่อยๆเติบโตกลายเป็นความโกรธแค้น พระจันทร์เริ่มคิดแผนการร้ายเพื่อแย่งชิงแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มันอยากเป็นผู้ทรงพลังเพียงผู้เดียวบนโลกใบนี้ คืนหนึ่ง พระจันทร์รอจนดวงอาทิตย์หลับสนิท มันแอบย่องเข้าไปหา ดวงอาทิตย์กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ พระจันทร์ใช้พลังทั้งหมดของมันโจมตีดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ต่อสู้กับพระจันทร์อย่างดุเดือด การต่อสู้ของพวกเขาสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ผู้คนต่างหวาดกลัว เสียงฟ้าร้องคำราม ดวงดาวกระจาย พระจันทร์พยายามอย่างสุดความสามารถ แต่พลังของดวงอาทิตย์นั้นเหนือกว่า ในที่สุด ดวงอาทิตย์ก็เอาชนะพระจันทร์ได้ มันโกรธแค้นพระจันทร์มาก จึงสาปให้พระจันทร์ลับขอบฟ้าไปตลอดกาล พระจันทร์ร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่คำสาปนั้นไม่อาจย้อนกลับมาได้ ตำนานพระจันทร์ลับขอบฟ้าสอนให้เรารู้ว่า ความอิจฉาสามารถทำลายมิตรภาพและนำไปสู่ความหายนะได้ เราควรเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี และชื่นชมผู้อื่นอยู่เสมอ ความโลภและความโกรธจะนำมาแต่ความทุกข์เท่านั้นเอง ตำนานนี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีบทบาทและความสำคัญของตัวเอง พระจันทร์และดวงอาทิตย์ต่างมีความสำคัญต่อโลกใบนี้ แม้ว่าพระจันทร์จะไม่สว่างไสวเท่าดวงอาทิตย์ แต่แสงนุ่มนวลของมันก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่สวยงามและโรแมนติกเสมอ เราเรียนรู้ที่จะเคารพและชื่นชมความแตกต่างของผู้อื่น โลกใบนี้จะสวยงามหากเราต่างอยู่ร่วมกันอย่างสันติและเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ จบลงแล้วกับเรื่องราวแสนอบอุ่นและคติสอนใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา The Ugly Duckling Podcast และพบกันใหม่ในเรื่องราวดีๆครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ